ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่30สิงหานะครับวันนี้เราจะทำการ ยกพระนะครับเพื่อทำการเคลื่อนย้ายนะครับไปที่วัดป่าหัวตลุกนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับพระองค์นี้นะครับเป็นพระยืนปางอุ้มบาตรนะครับสูงร่วมทานอยู่4เมตร29เซนนะครับ ตอนนี้เราจะทำการเคลื่อนย้ายนะครับ เดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้จะเอาใส่รถ6ล้อแล้วนะครับ ตอนนี้เรายกองค์ลงแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปการยกฐาน ขึ้นรถอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เรา กำลังยกนกนะครับอินทรีตัวที่2นะครับของหลวงปู่ลีตังตะกะโลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำลังจะบินนะครับ กำลังจะยกขึ้นรถนะครับ โอเคตอนนี้กำลังยกลงแล้วนะครับ นี่เรากำลังยก ฐานพระนะครับพระยืนนะครับ ฐานพระยืนจะไปกับ องค์พระยืนนะครับตอนนี้ เราเอาลงแล้วนะครับ นี่เป็นส่วนของฐานพระ36นิ้วนะครับ ที่สั่ง ไปใส่พระ36นิ้วนะครับตอนนี้เรายังยกขึ้นรถ นะครับ ฐาน36นิ้วนะครับขึ้นรถแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นพระ หน้าตัก41นิ้วนะครับปางสมาธิอินขาวพม่านะครับ ตอนนี้เรา ได้ทำการ ยก ใส่6ล้อแล้วนะครับ พระชุดนี้นะครับจะถึง วัดป่าหัวตลุกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ของหลวงปู่ลีตังตโลนะครับวันที่1กันยานะครับจะนำไปประดิษฐานณเจดีย์พุทธคยาจำลองนะครับ อันนี้องค์นี้เป็นพระสิงห์45นิ้วนะครับ องค์นี้ก็ เดี๋ยวเรากำลังจะยก ขึ้นใส่6ล้อนะครับ พระชุดนี้นะครับจะไปประดิษฐานที่เจดีย์พุทธคยาจำลองนะครับ จังหวัดนครสวรรค์วัดป่าเขาตลุกนะครับของหลวงปู่ลีนันตโลนะครับ เรียบร้อยนะครับชุดครบแล้วนะครับตอนนี้